สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com Video Training นะครับ สำหรับบทนี้จะเป็นวิธีการนะครับ สร้างฟอร์ม add ประเภทสินค้านะครับ บทที่ผ่านมาเราก็ได้หน้าจอระบบจัดการเฉยๆนะครับ คราวนี้จะมาสร้างฟอร์ม add แล้วก็ new add นะครับ เป็น action echo this echo form create เลยนะครับ จะได้สั้นลง product category นะครับ ระบุเลยว่าให้ action ไปที่ add แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็สร้าง table ขึ้นมา จะได้เป็นโครงร่างนะครับ ในการเพิ่มข้อมูล ก็เป็นชื่อประเภทสินค้า ตรงนี้ก็ใส่เป็น echo form input name array label นะครับ ไม่เท่ากับว่า แล้วก็ปิดด้วยแท็ก form end บันทึก เขียนว่าบันทึกนะครับ บันทึก รีเฟรชไปทีนึงก็กดดูทำไมไม่มา มาแล้วครับ ชื่อเพศสินค้านะครับ ทีนี้เราก็ไปสร้าง logic การทำงานในการเพิ่มข้อมูลลงฐานข้อมูลนะครับ เราก็เช็คซะก่อนนะครับ Not empty this data นะ ถ้าข้อมูลที่โพสต์มาไม่ใช่ค่าว่าง เราก็ให้ทำการเซฟเลยนะครับ this product category save this data set flag ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้ ข้อมูลบันทึกแล้วนะครับ ข้อมูลบันทึกแล้ว แล้วเราก็ redirect ไปที่ index แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ ผมจะเพิ่มคำว่ากระเป๋า กระเป๋า บันทึก ก็เขียนว่าบันทึกข้อมูลแล้ว แล้วก็ ยังไม่ได้แสดงนะครับ แต่เราไปดูที่ฐานข้อมูลดูซิว่าเข้าหรือยัง นะครับอ๋อ สงสัยเป็นข้อมูลตัวเก่านะครับ ขอลบออกก่อน ทีนี้มาลองดูกันใหม่นะครับ ไปที่ประเภทสินค้า แล้วก็เพิ่มคำว่า กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ บันทึก แล้วก็ browse ก็จะมีกระเป๋าขึ้นมานะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราสามารถเพิ่มข้อมูลลงฐานข้อมูลได้แล้วนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ